ใช่ปะเรา นี่ เขาไม่ให้เรามาเราหยุดอ่ะ
เอาใครใครใครจะ เดี๋ยวเอางี้ก่อนนะ
บางคนก็ไป
บางคนก็ไปครับ แต่ว่าถ้าถ้าใครถ้าใครไม่ไปก็ลักษณะเดียวกัน
นะ
ว่า
ใช่ครับโดนหมด
หัวหน้า
โดนหมดเลย
ชื่อแล้ว
จะโดนหมดเลยเขาจะหักเงินหมดเลยคนไหนที่ไม่ไป ผม
ชี้แจงลักษณะอย่างนี้มันมันชี้แจงไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันมันไม่ใช่ปีเดียวไม่ไม่ไม่ใช่เดือนเดียวผมทำอยู่นี่แปดเก้าปีแล้ว
มันทำมาเยอะแล้วผมไม่ใช่เดี๋ยวเดียวนะ
อืม
มันเป็นอย่างนี้ตลอด
อ๋อเป็นอย่างนี้มานานแล้วใช่ไหมพี่
ครับนาน
เป็นมะเร็งมาแล้วใช่ไหมงั้นน่ะ
ใช่
ที่ที่พี่ได้เงินไหม
ไม่ได้ครับเขาให้ให้ฟรีครับ
อ๋อแต่แต่มันก็ลักษณะบังคับให้ไป
เหมือนบังคับให้ไปครับแค่นี้เนี่ย
ก็กลัวคนที่จ้างเราเลยครับ
ใครครับ
ชุบครับ แล้วว่า
สองคนใครอะ
ถ้าใครเขาก็ไล่ออกเลย
ผัวกับเมียผัวกับเมียเขาเนี่ยนะ อ๋อ เอาเขายึดเขายึดโครงการนี้แล้วมั้ง
ใช่ ถ้าเป็นใหญ่ในนี้นะดูแล้วเป็นใหญ่ในนี้
กี่ปีนะพี่
หกปีแล้วครับ
ระบบก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
ครับผม
ตอนแรกคือเรื่องเรื่องตอนแรกครับ เขาเตรียมเนี่ย
อืม
อืม
เพราะคนคนนี้คือสองคนจะจัดการหมดทุกอย่าง ถ้าไม่มาก็คือ เดี๋ยวบอก บอกนายนายไม่เอามึงแค่นี้จบ
บอกนายหน่อยครับ
ก็บอกหัวหน้าฝ่ายอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
ไม่ใช่นายคนนี้ไม่ใช่นายไม่ใช่ผอแต่เป็นหัวหน้าฝ่ายเขาเรียกนาย
แต่ เขาจะมาอ้างอ้างว่าจะมาอ้างนาย
บอก
มาขู่คนงาน
ไม่มาทำเสาร์อาทิตย์นายไม่เอามึง
ขู่คนงานใช่ไหม
ใช่
นายคือหัวหน้าฝ่ายหรือนายยังไงครับ
นายหัวหน้าฝ่าย
หัวหน้าฝ่ายแต่ละฝ่าย ผัวทั้งเมีย
ใช่
ก็เลยเจ้าแม่โครงการนะ <laughs> คือหมายถึงว่าหมายถึงว่า โครงไอโครงการที่เนี่ยคุณบุญชุบนี่ก็เหมือนกับมีอิทธิพลมืดคุมหมดเลยใช่ไหมพี่
เขาเขาคุมหมดอะ
คุมหมดเลยทุกอย่าง แทบจะเป็นผอแทนเลยมั้งนะ
ก็ ก็ถ้าไม่มีผอเขาก็เป็นได้
ครับผม
คือถ้าไม่มีผอนะผมใช้คำนี้ต้องมีผอแล้วผอเขาต้องใหญ่อยู่เลย
ครับ เออ
แต่พอตอนมันมันมีก็ก็ก็ไม่มีก็ใหญ่แหละ
ครับผมอย่างกรณีอย่างน้องเขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือโดนคุณบุญชุบใช้ออกไปทำงานนอกสถานที่อะไร
มีประจำ
ไม่ไปก็โดน
ไม่ไปก็ไม่จ้างก็ขู่ไง
ต้องขู่
จ้างจ้างแล้วแต่
อ๋อ
คืออำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ที่เขาว่าเขาจะชี้นิ้วยังไงชี้ยังไงชี้ยังไง
อืมอืม
เบ็ดเสร็จอะเบ็ดเสร็จอะใช้คำว่าเบ็ดเสร็จดีกว่า
อืม ครับผม
คนนี้เอาคนโน้นไม่เอา
เออนี่แหละ
อืม
เหมือนว่าไม่ทำให้ตัวตามใจกูก็ปีหน้าก็ไม่จ้างอะไรบางอย่างคือเขาเป็นคนจ้างไง
อ๋อ อ๋อเขาเป็นเอาเป็นผู้ว่าจ้าง
เป็นคู่บงได้เลยว่าจะเอาไม่เอา
ไอ้กอไอ้ขอ
ก็แล้วแต่
อ่า
เอออย่างผมเนี่ยไม่ให้เป็นหัวหน้าคนงานผมก็บอกหัวหน้าโครงการได้
อ๋อ
ว่าไม่ต้องให้มันเป็นมันมันอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยครับผมก็พูดได้
เออ คนงานร้อยกว่าคนนี่ยายชุบนี่รับมาคนเดียวหมด
ครับผม
กูเป็นทั้งกรรมการสอบเป็นทั้งกรรมการอะไรทุกอย่างหมด
ไม่มีสอบแล้วเอาเลยกูจะเอาใครก็ได้
เอาเลย พอใจก็มารับมาเลย
ครับผม
อืม
นี่แหละเขาเลย
เส้นซ่านักการเมืองเนี่ย
มาหาใคร
อืมก็เขาก็อยู่นักการเมืองอ่ะ
ก็ ก็ทำนองเนี้ยนะพี่เนาะ
ครับผม
ครับผมโอเค
เขาเขาเขาก็เขาก็มาทางนั้นแหละ
อ้อมไปข้างนอกแหละ
ครับผม
เออ ก็น่าจะเป็นเรื่องการเงินด้วย
ครับผม
เรื่องระบบการเข้าพักออกยังไงมีใบเสร็จใบบินอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
อืมครับผม
คือให้มันโปร่งใสสรุปก็แค่นี้
ให้มันโปร่งใสอืม
เพราะว่าเพราะว่ากรรมการก็แต่จริงๆก็กรรมการเขาก็ตรวจสอบอยู่ตอนนี้มันก็หยุดมานานแล้วไง
อืม น้องช่วงถ้าน้องไม่ไปเสาร์อาทิตย์นี่เขามีมาพูดจาอะไรไหม
ก็มีบ้างค่ะ
เขาพูดว่าไงอ่ะ
เขาก็จะบอกว่า ไม่จ้าง
คือหมายถึงว่าทำงานจันทร์ถึงศุกร์นี้จะเลิกจ้างเป็นลูกจ้างประจำเลยใช่ไหมเหมือนโดนบังคับ
ใช่
ใช่ไหมโดนบังคับให้เราไปซึ่งเสาร์อาทิตย์นี้เป็นวันหยุดพักผ่อน
ใช่
แต่ก็ไม่ได้พัก
ค่ะ
ก็ต้องไป กลัวตกงาน
ค่ะ